สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ะ
วัน
ครับ ต่อกับติมเนี่ยคือเป็นรูบี้หกคิวติดกันเลยถูกไหม <laughs> ไม่ตกเลยถือว่าแรงดีมากๆไม่ตกเลยนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นคือยังไม่ได้คิดจะทำสายเลือดแล้วพอมาวันหนึ่งเนี่ยพอไปไปสะดุดอะไรเข้าเหรอถึงเริ่มไปสร้างสายเลือดขึ้นหรืออะไรแบบเนี้ย
ครับ ของต่อแล้วกันนะครับของพี่วันจริงๆก่อนหน้านี้เรียกว่าน่าจะเป็นสายขายเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราแค่รู้สึกว่าการขายอ่ะมันง่ายเพราะว่ามันโฟกัสแค่ตัวเรา
ครับ
แล้วเราอ่ะก็ไปดูแลลูกค้าเท่านั้นเองและการที่เราต้องไปเหมือนสปอนเซอร์ใครบางคนขึ้นมาครับเรารู้สึกว่ามันต้องใช้ วิธีการคุยที่มันเป็นรูปแบบไม่เหมือนกัน จนวันนึงครับคือเรียกว่าต่อเนี่ยน่าจะขายเยอะมากๆนะครับก็คือหนึ่งเดือนอ่ะมียอดโทรทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสน พี วี ได้นะครับ จนเรียกว่าแบบแทบแทบจะทำคนเดียวครับเป็น
อืม
Amethyst Manager ได้เลยแต่
ยอดเลยอ่ะ อืม
แต่ก็ ทำทำวันๆไม่ได้ต้องทำอะไรเลยนะครับก็คือ ตอบไลน์แพ็คของส่งของทำเงี้ยครับตั้งแต่เจ็ดโมงถึงตีสอง
อืม
จริงๆเราก็ได้เงินเยอะนะครับคือต่อสามารถสร้างรายได้หลักแสนใน Legacy อะครับได้ตั้งแต่ตอนเป็น Amethyst Manager ละนะครับก็คือแสนแบบเสถียรเสถียรเลยนะครับแต่เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมทั้งๆที่เราขายได้เยอะมากแต่ทำไมเราไม่สามารถสร้างองค์กรให้เติบโตได้ทำไมเราไม่สามารถไปต่อได้ทำไมมันก็ย่ำอยู่ที่ Amethyst Manager เนี่ยครับทำไมไม่ ทำไมทำไมถึงไม่โตจนเราก็แบบกลับมาถามตัวเองครับว่าแล้วเราอะ ปลายทางเราอยากได้ชีวิตแบบรูปแบบไหนเนี่ยครับวันที่เรามีรายได้หลักแสนหลักล้าน เราอยากได้เงินอย่างเดียวหรือเปล่าหรือเราอยากได้เวลาของเรากลับคืนมาด้วยนะครับวันนั้นอ่ะก็เริ่มกลับมาปรึกษาโค้ชครับกลับมาปรึกษา upline ว่าเอ๊ะแล้วเราอ่ะจะทำยังไงให้องค์กรเราเติบโตแล้วเราอ่ะมั่นคงโดยที่รายได้ไม่ตก นะครับวันนั้นอ่ะก็คือไปปรึกษากับเต้แล้วเต้ก็ให้โจทย์มาว่า สามคนซ้ายขวาของเราอ่ะ คือใคร ที่จะเป็นอความารีนวันนั้นนะครับบอกตรงๆเลยก็คือจริงๆอ่ะตอนแรกไม่มีเลยครับก็คือต่อไม่มีไม่มีผู้เล่น นะครับแต่เราก็รู้สึกว่าถ้าเรา
อืม อืม
อยากจะ ประสบความสำเร็จเยอะขึ้นนะครับอยากจะได้แบบที่เราต้องการจริงๆอ่ะมันก็ต้องกัดฟันก็เคยเริ่มสปอนเซอร์เพิ่มขึ้นมาครับ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นด้วยกับเราทุกคนเพราะการทำธุรกิจนะครับจริงๆมันเหมือนวิ่งสามขาเนาะมันต้อง เรียกว่าไงฮะเขาอะต้องพร้อมไปกับเราคนที่ยังไม่เอา
อืม
ก็ไม่เป็นไรครับคือเขาอาจจะมองอาจจะเป็นคนละจังหวะแต่เราก็โฟกัสคนที่ทำงานด้วยกันเนี่ยครับก็สุดท้ายฮะก็เริ่มมีองค์กรเพิ่มขึ้นมาแต่พอเราอะอยากจะเป็น One Star ครับก็คือส่วนหนึ่งเลยครับเรารู้สึกว่าการที่เราชวนใครเข้ามาครับเราอยากให้เขารู้สึกว่าใครเจอเราคนนั้นโชคดีจริงๆนะครับแล้วก็เราตัวเราเองครับอยากจะเป็นแบบอย่างให้กับองค์กรด้วยเพราะว่าการที่เราเป็น Ruby Director ขึ้นมาครับแต่ว่าเราเองอ่ะยังไม่มีสูตร One Star เราก็รู้สึกว่า เหมือนเราอ่ะไม่ได้ปั้นด้วยมือของเราเองนะครับก็ตอนตอนนั้นก็เลยตั้งใจโฟกัสขึ้นมาครับ
ก็ ชื่นชมจริงๆนะครับทั้งสองคนนะครับ พี่ยังจำได้เลยที่ไปมอบสูตรที่สาทร ไม่นานนี้นะครับแล้วก็แต่ว่าพี่ก็เห็น ทั้งทั้งสองคนนะคือฟิตหุ่นตลอดเลยแล้วก็พยายามมีความพยายามมากซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเลยทำให้เราอยู่ในความสนใจแล้วก็อยู่ในความโฟกัสตลอดแต่ละสายที่เป็นอาควาเนี่ยมาจากไหนบ้างแล้วแล้วไปตามมายังไงครับไปไปดูแลกันยังไงมันถึงมาเป็นอาควาได้ถึงสามสายอ่ะ
ค่ะก็ ต้องบอกก่อนนะคะว่าต่อติมนะคะขึ้นเป็น One Star ด้วย Aquamarine สี่สายค่ะพี่วัน
อืม
ก็คือสายแรกนะคะเป็นเรียกว่าเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนเนี่ยค่ะก็คือเป็นสายที่อยู่กันมาตั้งแต่เราอะค่ะเริ่มทำธุรกิจอะตั้งแต่แรกๆเลยนะคะก็คือสายนี้นะคะก็ก็คือตอนนี้เขาก็ทำงานเป็น marketing ของบริษัทเอกชนเนี่ยแหละค่ะแล้วคือเราเน้นในเรื่องของการพัฒนานะคะแล้วก็พาเขาเข้าระบบค่ะรอบประชุมทุกอย่างจนทำให้เขาเนี่ยเริ่มแบบเป็นมือรองเราได้นะคะแล้วก็ช่วยกันช่วยกันตามสายลึกจนเราสามารถช่วยทำให้สายเนี้ยค่ะเขาผ่านทริปในเชิงของ signature ของบริษัทได้นะคะสายนี้ก็คือเคยผ่านไต้หวันนะคะเอเชียครูซค่ะแล้วก็ตุรกีนะคะส่วนสายที่สองค่ะเป็นรุ่นน้องที่จุฬาคนนี้เป็น
อืม อืม
gen สองของต่อตินนะคะก็คือตอนนี้สายนี้นะคะก็คือเป็นคุณครูหรือว่าเป็นติวเตอร์อิสระเนี่ยแหละค่ะตอนนี้ก็คือสายนี้เห็นเป็น Amethyst แล้วนะคะก็คือตอนแรกค่ะสายนี้ที่เริ่มเข้ามาเริ่มต้นจากการที่แบบแค่อยากลดรูปร่างแค่นั้นเองนะคะเข้ามาแบบไม่ได้อยากขายเลยนะคะก็คือไม่อยากขายนะคะแต่คือเป็นผลลัพธ์ของตัวโปรแกรมรีบอร์นจนแนะนำแนะนำจนสามารถผ่านทริปแอฟริกาได้เลยค่ะพี่วันแล้วก็เริ่ม
อืม
ค่อยๆพอผ่านทริปแรกได้เขาก็เริ่มเห็นความเป็นไปได้ในธุรกิจมากขึ้นก็เลยทำให้สายนี้ค่ะเริ่มค่อยๆเข้าระบบนะคะจนทำให้เขาอะค่ะสามารถผ่านทริปนาคาได้ด้วยนะคะแล้วตอนนี้สายนี้ก็ผ่านริคาตันแล้วมีทีมงานของสายนี้ผ่านเทวาสมแล้วก็ทั้งสายนี้นะคะตอนนี้ก็คือตั้งเป้ามุ่งหน้าไปที่โซเนวาคีรีกันด้วยค่ะส่วนสายที่สามนะคะเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนของติมนะคะก็คือเขาทักเฟซติมเข้ามาในช่วงโควิดเมื่อปีที่แล้วนะคะว่าอยากลดหุ่นแล้วเหมือนอยากมีชีวิตแบบพี่ติมรู้สึกพี่ติมมีความสุขจังพี่ติมทำงานอะไรหรอมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้เราได้คุยกันค่ะแล้วสายนี้นะคะก็คือเป็นนักบัญชีค่ะแล้วก็คือสายนี้เราก็ดูแลโดยการที่ให้เขาเนี่ยค่ะอยู่ในระบบแต่สายนี้ก็คือ
อืม
เอ่อข้อดีของเขาคือเขาเชื่อค่อนข้างเชื่อเราค่ะ แล้วเขาเชื่อโค้ชแล้วเขาก็ชอบในเรื่องของการเรียนรู้ จนทำให้เขาค่อยๆสร้างทีมที่ชอบเรียนรู้ขึ้นมานะคะ เราก็เลยใช้ระบบใช้สื่อใช้โค้ชใช้ตาข่ายสามชั้นเนี่ยค่ะ ค่อยๆหลอมทีมนี้นะคะ เข้ามาจนทำให้เรียกว่าทีมนี้ค่ะ เริ่มมีผู้นำเติบโตขึ้นมาเป็นเอ่อการเน็ตเป็นเพอร์ดิดอทขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ก็ตั้งเป้าไปโซเนวาคีรีกัน ส่วนสายสุดท้ายนะคะ เป็น gen หนึ่งนะคะ ก็คือเป็นน้าสาวของทีมค่ะ ก็คือเป็นด็อกเตอร์ค่ะ เป็นทำงานเป็นศึกษานิเทศนะคะ ศึกษานิเทศก็จะเป็นงานในเชิงของเป็นเป็นครูของครูอีกที ครูที่คอยประเมินการศึกษาในเขตการศึกษาภาคเหนืออีกทีหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็คุณน้าของติมค่ะ ก็เริ่มต้นทักติมเข้ามาจากแค่อยากลดหุ่นแค่นั้นเอง ก็คือทักเข้ามาเป็นแบบดูแลเลยนะคะ ก็คือต่อกับติมก็ยังเห็นว่ายังไม่ใช่เป็นโอกาสที่เราจะสามารถคุยเข้าธุรกิจตอนนี้นะคะ ก็คือตามให้เขาเป็นผลลัพธ์นะคะ ประมาณสี่เดือน ก็คือสี่เดือนเนี่ยค่ะ เราเริ่มค่อยเอาธุรกิจเข้าไปคุย นะคะ จนทำให้คุณน้าของติมสายเนี่ยค่ะ ก็คือผ่านทริปแรกก็คือทริปนาคาเลยนะคะ และตอนนี้ก็คือผ่านริสคาตันแล้วด้วยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมีทีมนะคะ เริ่มมีทีมแล้วเราก็ตั้งเป้าจะชวนทีมงานของเขาสร้างทีมเนี่ยค่ะ ไปโซเนวาคีรีกันด้วยค่ะพี่วัน
โอ้โหสุดยอดมากเลยเนอะดูแต่ละสายนี่มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยแต่ว่า คือ เป็นอะไรที่ไว้วันหลังเราต้องมีโอกาสคุยกันอีกเนอะเพราะว่า อะไรมันมีหลายๆอย่างที่อยากจะถามว่าอะไรไม่เราถึงไม่ไปเร่งให้เขาสปอนเซอร์ให้เขาเนี่ยมาทำธุรกิจตั้งแต่แรกแต่เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าเรารอจังหวะให้ให้คนเนี่ยเขามีความเข้าใจไม่ไปรีบมากแต่สุดท้ายเนี่ยเรามาได้เร็วมากๆเลยเนาะแล้วมองเป้าหมายยังไงจ๊ะ เป้าหมายของเราใน
โดยส่วนตัวนะครับ นะเฉพาะปีนี้แล้วกันนะครับ ต่อมองภาพว่า เราอะอยากจะเป็นคนหนึ่งที่ส่งต่อความสำเร็จได้จริงๆ ก็คือตัวต่อเองครับ อยากจะเป็นคนหนึ่งเลยนะครับนะครับ ก็คือทั้งเพื่อกลุ่มไลฟ์ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อตัวเราเองด้วยนะฮะก็คืออยากจะเป็น Two Star นะครับ แล้วก็ตั้งเป้าว่าปีนี้อยากจะจบตำแหน่ง Emerald Director นะครับ แล้วก็เชื่อมั่นว่าถ้าเราอยู่ใน Legacy แบบนี้นะครับ ตั้งใจแบบนี้และแบบการที่มีพี่วันช่วย support นะครับ มี Legacy ช่วย support แบบนี้นะครับ เราสามารถเป็นหนึ่งคนเลยนะครับ ที่เป็นมนุษย์เงินล้าน แล้วก็เปลี่ยนเรียกว่าเปลี่ยนหน้าตาวงตระกูลได้เลยครับ
เป็นอะไรที่สุดยอดเลยขอบคุณมากนะครับในข้อมูลที่แชร์ให้พวกเราเอ่อได้ได้เข้าใจนะเพราะว่าเป็นอะไรที่พี่ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับทุกท่านขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณครับ
ะ